นะครับอย่างเรื่องโรคโควิดอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเจริญเมตตานี่ช่วยได้ไหม
อืม
มันเป็นสัตว์ไหมครับ เป็นอมนุษย์ไหมอะไรอย่างนี้นะ
เชื้อโรคเนี่ย เป็นสัตว์ไหมเนี่ย พุทธเจ้าไม่ได้พูดถึงไง ไม่อาจประเมินได้
ก็มีสิ่งเป็นสิ่งมีชีวิต
อาจจะไม่ใช่ก็ได้โยม
เป็นสิ่ง มันเป็นเชื้อไวรัสมันมีชีวิต
นะ อันนั้นคนมันพูดน่ะ มันอาจจะ เป็นการแพร่โดยก็เหมือนกับน้ำไหลน้ำมันไหลเนี่ยมันเคลื่อนไหวได้มันเป็นชีวิตไหมมันไม่ เหมือนกับการใส่สารเคมีเข้าไปแล้วสารเคมีมันแพร่ปุ๊บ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 มันก็ไม่ใช่ชีวิตแต่มันแพร่ สิ่งบางอย่างมันมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยมันแพร่ตามเหตุปัจจัยอย่างเงี้ย ดังนั้นตรงเนี้ยพอพระเจ้าไม่ได้ตัดเอาไว้เนี่ยเราก็ไม่ไม่วิเคราะห์ต่อ พอพระเจ้าก็จะพูดสุดแค่มดดำมดแดงพอแล้ว นะ ปาณาติบาตเนี่ยพระองค์ก็สุดแค่นี้ เอาแค่อายตนะเห็น ไม่งั้นมันจะฟุ้งไง ถ้าเราจะเอาโอ้โหสัตว์เซลล์เดียวอะมีบ้าอะไรไปมันก็นั่งวิเคราะห์ไปเรื่อยเนาะ แค่ไหนถึงจะมีวิญญาณไปครอง <laughs> นะ มันก็คิดกัน มันกลายเป็นปรุงเรื่องโลกอะ เรื่องโลกโลโกความมืดความบอด <coughs> โลกจินดา การคิดเรื่องโลกเนี่ย วิปลาส นะ หนึ่งในอจินไตย นะ อันนี้ก็ให้นักวิทยาศาสตร์ก็คิดกันไปเหอะ อืม <laughs> แต่นักวิทยาศาสตร์คิดแล้วก็แก่เจ็บตายอยู่ดีใช่ไหม เออออกจากโลกไปไม่ได้อืม นั้นเรา เราเดินตามพุทธศาสตร์เนี่ยศาสตร์ของพระพุทธเจ้าเนี่ย เราออกจากความแก่เจ็บตายได้ไง ถึงจะรู้ว่าไอ้นี้ได้คำตอบมา แก่เจ็บตายก็ยังมีอยู่ดี สัตว์ก็ยังล่วงพ้นความแก่เจ็บตายไปไม่ได้ ดังนั้นความชัดเจนต้อง ต้องชัดก่อนว่า เฮ้ยชีวิตเกิดมาเนี่ยเอาอะไร เอาแก้ปัญหาความตาย นี่เรื่องใหญ่สุด ไม่ตายจะทำยังไงอย่างอื่นเรื่องรอง เห็นไหม ไม่ตายเนี่ยต้องไม่ตายแบบถาวรด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ตายแค่ภพชาตินี้นะไม่ใช่แค่รักษาโรคไม่ตาย การแก่เจ็บตายยังมีในภพหน้าต่อ เพราะการเกิดยังมีต่อไง และถ้าเราไปเชื่อว่าการเกิดใหม่ไม่มีเนี่ย เท่ากับว่าเราเราจะต้องเชื่อว่าบาปบุญไม่มี กรรมดีกรรมชั่วไม่มีไปด้วย เพราะแต่ละคนเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันในปัจจุบันเนี่ยสร้างบุญบาปไม่เท่ากัน แต่ผลสุดท้ายได้เท่ากันคือขาดศูนย์ ไม่ยุติธรรมเลย ใช่ไหมบาปไม่ให้ผลบุญไม่ให้ผลที่สุดแล้วก็ขาดศูนย์เหมือนกันเอาแล้วจะทำบุญไปทำอะไรอ่ะทำความดีไปทำอะไร อืม อย่างเงี้ย พระเจ้าถึงบอกถ้าคิดแบบนี้นะอกุศลเจริญ คนจะทำความชั่วได้ทุกชนิดนี่มีตรัสไว้หมดแล้วนะ หลักความเชื่อเนี่ยความคิดมนุษย์เนี่ยคุณจะคิดอย่างไรก็ตามไม่เกินหกสิบสองแบบ พระเจ้าเห็นความคิดมนุษย์ทั้งหมดแล้ว อืมบัญญัติออกมาหมด คิดได้ไม่เกินเนี้ยนะ <laughs> เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยเราจะคิดแบบไหนเนี่ยมันวนอยู่ในทิฏฐิหกสิบสองหมด แล้วก็ต้องไปดูว่า ทิฏฐิหกสิบสองนี้มีเหตุเกิดมาจากอะไร เหตุเกิดมาจากอุปทานขันธ์ห้า เพราะเรายึดมั่นขันธ์ห้า ทิฏฐิเหล่านี้จึงเกิดขึ้น เห็นนะ อืม อืมเนี่ยพอมาพูดถึงตรงนี้นะนึกได้อีกนะ ทิฏฐุปาทานเนี่ยทิฏฐุปาทานเนี่ยอุปทานในความเห็นตรงนี้น่าจะเป็นตัวตอบได้ นะว่า เอ่อทิฏฐิเนี่ย วัดตรงที่ไหนเพราะเมื่อเช้าเพิ่งคุยกับพระเหมือนกัน ว่าเอ๊ะทิฏฐิปกติเราก็จะวัดกันที่ผืนนาใช่ไหมผืนนาทั้งหมด แต่ถ้าอย่างเงี้ย <coughs> เราวัดกันที่น่าจะตัวลำแสงด้วยตั้งแต่เข้ามา เพราะพระท่านก็บอกมีความเห็นว่าน่าจะมีที่ลำแสงมาบอกใช่อยู่ระดับหนึ่งในตัวของ ของวิญญาณเนี่ยนะอ่าตรงนั้นน่ะ เพราะว่ามันจะมีที่ว่าอัสมิติว่าเรามีอยู่เนี่ยคนที่ได้ สัญญาเวทิตนิโรธเนี่ยเราก็จะคิดว่าเรามี นะซึ่งตรงนั้นน่ะผืนนาเขาก็ไม่มีละแต่เขาก็ยังมีทิฏฐิแบบนี้ อย่างเนี้ย แต่มันเปอร์เซ็นต์มันน้อยไง ที่จะได้อย่างเนี้ย นะส่วนใหญ่ก็คือเก้าสิบเก้าเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็คือผืนนาทั้งหมด แต่ถ้าอย่างเนี้ยทิฏฐิหกสิบสองเนี่ย มีเพราะอุปทานในขันธ์ห้า เมื่อบอกว่าอุปทานในขันธ์ห้าพวกเนี่ยการยึดถือซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นนะ พอยึดถือวิญญาณปุ๊บ มันจะดึงพ่วงมาด้วยทั้งมโนทั้งจิต หยิบวิญญาณตัวเดียวจิตมาด้วยมโนมาด้วย นั่นคือใช่ทิฏฐิมันต้องรวมมโนด้วยตั้งแต่ อวิชชาสัมผัสเลยหลุดเข้ามาเนี่ยอืม
แล้วในสังขารมันก็ถึงน่าจะถึงสังขารตัวบนด้วยถูกไหม
ใช่ต้องถึงสังขารตัวบนด้วย
จะครบหมด
เพราะแค่เนี่ยมันเอ็นโน้มไปอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาแล้วนะ นะเป็นระยะเวลาละมีการเพลินละมีนันทิละมีฉันทะราคะนันทิตัณหาละนะกว่าจะเอ็นมาถึงผืนนาเนี่ยอืม ทิฏฐุปาทานอุปทานในในทิฏฐิในความเห็นอืม เห็นว่านี้เป็นเรา รู้แค่ว่าขณะเนี้ยรู้อยู่เฉยๆเนี่ยแค่นี้ก็เป็นละอืม
เพราะถ้าไล่เรื่องโยคะมันก็ไล่จากกามโยคะ
อืม
ภวะทิฏฐิก็น่าจะคุมภวะด้วย
อืม
น่าจะครบหมด
ใช่
แล้วค่อยไปอวิชชา
ใช่ ใช่
หลุดจากอวิชชามามันก็ต้องมีหมดทั้งระบบ
ใช่อืมภวะโยคะกามโยคะภวะโยคะ
แล้วก็ทิฏฐิโยคะ
ทิฏฐิโยคะ
แล้วค่อยไปอวิชชา
อวิชชาโยคะ ใช่ครอบคลุม อืม เนี่ย ทวนทบทวนพระสูตรเดิมทวนไปทวนมาเดี๋ยวมันก็เจอเนาะ เจอคำตอบทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆ เป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งจริงๆอืม
อ่านร้อยรอบก็เอาไม่อยู่
ใช่อ่านร้อยรอบยังเอาไม่อยู่เลย ใช่ ได้ความละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆ นะอืม ทิฏฐุปาทาน โยคะก็คือเครื่องผูกเครื่องร้อยรัดอันเดียวกับสังโยชน์นั่นแหละ นะ สังโยชน์คืออุปทาน นะอุปทานคือฉันทราคะ นะ โยคะก็คือเครื่องผูกกามโยคะเครื่องผูกในกามอืม เครื่องผูกในภพเห็นไหม การจะผูกได้ก็คือต้องพอใจ นะอืม ดังนั้นสังโยชน์นี่ก็เรื่องใหญ่เลยเรื่อง เรื่องแก่เจ็บตายโดยตรงเลยเรื่องคำสอนโดยตรง สังโยชน์ สังโยชน์สิบสังโยชน์เจ็ด อนุสัยเจ็ด มัจฉริยะสังโยชน์ก็ชัดขึ้นนะตอนนี้กำลังหาเรื่องอิสสาสังโยชน์ สแกนอิสสามาให้หมดเลย ในบาลี ออกมาเยอะเหมือนกันนะแต่ไม่เยอะมากก็พอพอค่อยๆเช็คไปได้เดี๋ยวเช็ค คืออิสสาก็ได้มาระดับหนึ่งแล้วอ่ะที่พุทธเจ้าตรัส แต่เดี๋ยวต้องไปเช็คบาลีในที่พุทธเจ้าตรัส ว่า มันจะโยงไปถึงอิสสาใน สังโยชน์เจ็ดที่ ตรัสต่อจากมัจฉริยะสังโยชน์ได้ไหม อืม เพราะว่ามัจฉริยะสังโยชน์เนี่ย วันนี้มันก็ชัดขึ้นมามากแล้วว่า เมื่อพุทธเจ้ามาวางตรงที่อวิชชาอะไรเนี่ย มันคือการ การหวงมโน นะ หวงจิตมโนวิญญาณ ไม่ยอมทิ้ง นะยึดถือไว้ไม่ยอมทิ้งไม่ยอมสละ อืม มันเหมือนวัตถุข้าวของที่เราไม่ยอมสละนั่นคือเราหวง หวงก็คือตนี มัจฉริยะคือตนี เราหวงไว้นั่นคือเราหวงวิญญาณ กุมารกุมารีหวงเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเห็นนะ ไม่ยอมทำลายอืม
ต่อให้มัน ดับก็หยิบขึ้นมาใหม่
ต่อให้มันดับก็หยิบใหม่หยิบใหม่หยิบใหม่ตลอด อืม อ่ะฝากธรรมะไว้คร่าวๆกันวันนี้นะ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะ ในคำตถาคต <coughs> มากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ <coughs> ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้ <coughs> คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมได้ความเป็นโสดาบัน สำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ